บ้านหันทิศใต้ ดีร้ายอย่างไรในฮวงจุ้ยยุค 9 จากที่ผมได้นำเสนอเรื่องการเปลี่ยนยุคของพลังงาน ที่ส่งผลมาตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา หลาย ๆ ท่านที่ติดตามสิ่งที่ผมนำเสนอมาตลอด น่าจะเริ่มจับสังเกตสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตัวเองบ้างแล้ว และผมได้ให้คำแนะนำวิธีการแก้ไขเบื้องต้น ที่ท่านพอจะทดลองทำได้ด้วยตนเอง ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจในขั้นตอน ผมจึงทำสรุปวิธีสังเกตและการแก้ไขเบื้องต้น ในวิธีการปรับพลังงานร้ายให้เบาบางลง และเสริมพลังงานดีในบ้านของท่าน วันนี้เรามาเริ่มต้นบ้านที่หันไปในทิศใต้ ที่เป็นบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนยุคของพลังงาน เพราะบ้านที่หันไปในทิศใต้นี้ พลังงานจากที่เคยดี ได้เปลี่ยนเป็นพลังงานร้ายถึง 2 ใน 3 ของทิศใต้ หรือบ้านที่หันไปในทิศนี้จะมีบ้าน 30 องศา จาก 45 องศา ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนยุคของพลังงาน ส่วนบ้านของท่านจะได้รับผลเช่นไร ท่านต้องสังเกตด้วยตัวของท่านเอง ตามที่ผมได้นำเสนอมาหลายคลิปและบทความต่างๆ ท่านจะต้องย้อนไปศึกษาดูในเพจฮวงจุ้ยปัญจธาตุครับ ก่อนจะเริ่มต้นท่านห้ามไปท่องจำเด็ดขาดว่าบ้านหันทิศใต้เป็นบ้านที่ไม่ดี เพราะในทิศนี้ยังมีบ้านที่ได้รับพลังงานที่ดีอีก 15 องศา หรือ 1 ใน 3 ของทิศ ดังนั้นห้ามท่องจำและท่านต้องสังเกตตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ รูปที่ 1 สมมุติว่าบ้านหลังนี้หันไปทางทิศใต้ ดังนั้นด้านหลังของบ้านก็จะเป็นทิศเหนือ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นทิศตะวันตก และด้านขวาก็จะเป็นทิศตะวันออกตามรูป รูปที่ 2 ทิศใต้มีทั้งหมด 45 องศา ซึ่งมีพลังงานที่ส่งผลร้ายไหลเข้ามาด้านหน้าอาคารทั้งหมด 30 องศา และมีพลังงานที่ดีไหลเข้ามาภายในบ้านอีก 15 องศา รูปที่ 3 ทิศใต้จึงเป็นทิศที่มีพลังงานที่เปลี่ยนจากที่เคยส่งผลดี กลายเป็นพลังงานร้าย 2 ใน 3 ของทิศ ตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา รูปที่ 4 วิธีตรวจสอบว่าบ้านของท่านหันไปทางทิศใต้แล้วอยู่องศาที่ส่งผลร้าย สิ่งที่ท่านจะต้องสังเกตก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ภายในบ้านเสียอยู่เป็นประจำ สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยด้วยโรคที่คาดไม่ถึง หรือแม้กระทั่งมีเรื่องเสียเงินก้อนโตอยู่เป็นประจำ ตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมา สิ่งที่ตัดสินได้ว่าบ้านของท่านอยู่ในองศาร้ายในทิศใต้ นั่นก็คือ ห้องนอนหน้าบ้าน โดยท่านต้องสังเกตจากพฤติกรรมปกติของท่านก่อน ว่าท่านมีพฤติกรรมเป็นเช่นไร รูปที่ 5 พฤติกรรมแรกคือ ท่านที่ไม่ชอบเปิดหน้าต่างห้องนอนหน้าบ้าน เมื่อเข้าห้องนอนจะเปิดประตูเข้ามา และเปิดแอร์ จากนั้นก็ปิดประตูแล้วนอนเลยถ้าพฤติกรรมนี้พลังงานที่ไหลเข้าสู่ห้องของท่านจะไม่ได้มาจากทางทิศใต้แต่เป็นพลังงานที่ไหลเข้าห้องนอนของท่านจากทิศเหนือที่อยู่ด้านหลังของบ้านถ้าท่านสังเกตจากเครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้ต่างๆที่เสียอยู่เป็นประจำแต่การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่านดีขึ้นตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมาแสดงว่าพลังงานที่ดีไหลเข้าห้องนอนของท่านจากทิศหลังบ้านซึ่งเป็นทิศเหนือแต่พลังงานที่ไม่ดีไหลเข้าทางหน้าบ้านของท่านจึงส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายก้อนโตที่คาดไม่ถึงอยู่เป็นประจำแต่รายได้กลับได้เพิ่มขึ้นมารูปที่ 6 พฤติกรรมที่ 2 ถ้าท่านชอบเปิดหน้าต่างห้องนอนเพื่อรับลมเข้าจากทางด้านหน้าบ้านที่เป็นทิศใต้ท่านต้องสังเกตผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นรูปที่ 7 ตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นต้นมาคนที่นอนในห้องนอนหน้าบ้านการเงินมีปัญหามาตลอดตำแหน่งงานหรือการบริหารงานในธุรกิจต่างๆแย่ลงมาเรื่อยๆสุขภาพเจ็บป่วยจากโรคที่คาดไม่ถึงความรักความสัมพันธ์ มีปัญหาทะเลาะกันแบบไร้สาเหตุสิ่งเหล่านี้คือผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยตรงต่อคนที่นอนห้องนอนหน้าบ้านที่เปิดรับลมจากทิศใต้ที่มาจากด้านหน้าอาคารเมื่อท่านสังเกตจนมั่นใจแล้วว่าบ้านของท่านที่หันไปในทิศใต้ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนยุคของพลังงานให้ท่านแก้ไขตามขั้นตอนต่อไปนี้ครับรูปที่ 8 ถ้าบ้านที่หันไปในทิศใต้มีพลังงานร้ายไหลเข้าทางหน้าบ้านก็จะมีพลังงานร้ายที่ไหลเข้าทางทิศตะวันตกหรือผนังด้านซ้ายของตัวบ้านและจะมีพลังงานที่ดีไหลเข้าสู่ตัวบ้านจากทิศเหนือและทิศตะวันออกตามรูปครับรูปที่ 9 ทางเข้าของพลังงานร้ายก็คือประตูและหน้าต่างทางด้านหน้าอาคารและด้านซ้ายของอาคารที่จะนำพาพลังงานร้ายเข้ามาประจุภายในตัวอาคารรูปที่ 10 ส่วนพลังงานดีก็จะไหลเข้าทางประตูหรือหน้าต่างหลังบ้านและทางด้านขวาของตัวบ้านที่สามารถดึงพลังงานจากทิศนี้เข้ามาสลายพลังงานร้ายภายในบ้านท่านได้ครับ รูปที่ 11 ถ้าหน้าบ้านของท่านมีพลังงานร้ายไหลเข้ามาทางหน้าบ้านให้ท่านพยายามเปิดล่อลมเข้าทางหน้าต่างหรือประตูหลังบ้านทางทิศเหนือและพยายามปิดประตูหรือหน้าต่างหน้าบ้านที่เป็นทิศใต้เอาไว้เสมอครับรูปที่ 12 ถ้าหลังบ้านของท่านสามารถเปิดหน้าต่างล่อลมให้นำพาประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัสเข้าทางหลังบ้านได้ให้ท่านใช้หน้าต่างและประตูหลังบ้านเพื่อดึงพลังงานที่ดีเข้ามาสลายพลังงานร้ายภายในบ้านของท่านครับรูปที่ 13 ถ้าหากบ้านของท่านไม่มีหน้าต่างหลังบ้านหรือท่านต่อเติมครัวทำหลังคาจนทึบไม่สามารถล่อพลังงานเข้ามาได้ทางเข้าของพลังงานที่สามารถดึงพลังงานดีเข้ามาได้อีกทางหนึ่งก็คือหน้าต่างหรือประตูทางด้านทิศตะวันออกโดยจากรูปที่นำมายกตัวอย่างจะเป็นตำแหน่งของหน้าต่างบริเวณชานพักบันไดครับ รูปที่ 14 ทางเข้าของพลังงานที่ดีจากทิศตะวันออกที่เป็นหน้าต่างชานพักบันไดที่ท่านสามารถล่อพลังงานที่ดีเข้ามาสลายพลังงานร้ายภายในบ้านของท่านได้ครับ รูปที่ 15 แต่ถ้าบ้านของท่านไม่มีทั้งหน้าต่างหลังบ้านและหน้าต่างที่ชานพักบันไดที่สามารถดึงพลังงานดีเข้ามาภายในบ้านได้ เช่นทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮม รูปที่ 16 ให้ท่านใช้หน้าต่างห้องนอนหลังบ้านชั้น 2 เป็นช่องทางเข้าของพลังงานที่ดี จากทิศเหนือที่อยู่หลังบ้าน รูปที่ 17 ให้ท่านเปิดหน้าต่างบานเลื่อนห้องนอนหลังบ้านล่อพลังงานที่ดี แต่ถ้าหน้าต่างเป็นแบบบานผลักหรือบานสวิง ท่านต้องเปิดให้ตั้งฉาก 90 องศาครับ รูปที่ 18 ในช่วงกลางวัน ให้ท่านเปิดหน้าต่างห้องนอนหลังบ้าน และประตูห้องนอนทิ้งเอาไว้ เพื่อส่งพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในบ้าน โดยส่งพลังงานที่ดีไหลตามช่องบันไดบ้าน เพื่อสลายพลังงานร้ายที่เข้ามาประจุในบริเวณชั้นล่าง รูปที่ 19 พลังงานดีจะถูกส่งลงมาจากหลังบ้าน ผ่านช่องบันไดลงมา เพื่อสลายพลังร้ายที่บริเวณชั้นหนึ่ง ดังที่ผมได้บอกเอาไว้เสมอว่าบันไดเป็นช่องทางเชื่อมของพลังงานที่ไม่ควรนำแจกันกระจกเงาหรือสิ่งต่างๆไปวางตามชานพักบันได เพราะจะทำให้พลังงานเดินไม่สะดวก และพลังงานไม่ได้สนใจว่าบันไดจะเวียนซ้ายหรือเวียนขวา หรือบันไดจะมีกี่ขั้น จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ครับ รูปที่ 20 ในส่วนของตัวบ้านที่เป็นวงจรพลังงานหลักของบ้าน เมื่อท่านสามารถดึงพลังงานที่ดีเข้ามาภายในตัวบ้านได้แล้ว ให้ท่านเสริมพลังงานดีด้วยการปูพรมสีเขียว ห้อยโมบายไม้ไผ่ที่บริเวณกึ่งกลางหลังบ้าน และให้ติดกระจกเงา หรือตั้งถังขยะสแตนเลสไว้จุดกึ่งกลางผนังหน้าบ้านเพื่อสลายพลังงานร้ายครับ รูปที่ 21 สิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่หาเงินเข้าบ้านจะต้องย้ายไปนอนที่ห้องนอนหลังบ้าน วงเล็บห้องนอน 2 หรือ 3 และนอนหันไปรับพลังงานที่ดีจากทิศหลังบ้าน เพื่อเสริมการงาน การเงิน สุขภาพ และโชคลาภครับ รูปที่ 22 สมมุติว่าท่านเป็นผู้หาเงินเข้าบ้าน เลือกห้องนอนที่ 3 ที่จะย้ายเข้าไปนอน ให้ท่านเปิดหน้าต่างล่อพลังงานก่อนนอน จากทิศหลังบ้าน และนอนหันศีรษะไปทิศหลังบ้านเพื่อรับพลังงานที่ดี รูปที่ 23 ให้ท่านปิดประตูห้องนอนเอาไว้ก่อนนอน ในช่วงที่เปิดหน้าต่างล่อพลังงาน ท่านต้องแยกให้ออกนะครับว่าที่เปิดประตูห้องนอนทิ้งเอาไว้คือช่วงกลางวัน เพื่อล่อพลังงานที่ดีลงไปหล่อเลี้ยงชั้นล่าง ส่วนก่อนนอนให้ปิดประตูห้องนอน เพื่อให้พลังงานดีประจุอยู่ในห้องนอนของท่าน เพื่อที่ท่านจะได้นอนดูดซับพลังงานที่ดีตลอดทั้งคืน รูปที่ 24 ให้ท่านแบ่งห้องนอนเป็น 8 ทิศ เพื่อหาตำแหน่งเสริมพลังดี สลายพลังร้าย ภายในห้องนอนของท่านครับ รูปที่ 25 ให้ท่านนำรูปภาพ ใช้ปลอกหมอนหรือผ้าสีเขียว มาคลุมในช่องที่รับพลังงานดีเข้ามา และในช่องปลายเตียง ให้ท่านนำกระจกเงาหรือถังขยะสแตนเลสมาตั้งเพื่อสลายพลังร้ายภายในห้องนอนของท่านครับ วิธีการแก้ไขเบื้องต้น เพื่อปรับพลังงานร้ายให้กลายเป็นดีสำหรับบ้านที่หันไปรับพลังร้าย ที่ผมได้แนะนำมาท่านสามารถนำไปทดลองใช้ และต้องสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลจากที่ร้าย 100% ก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นฝั่งที่ดีขึ้น 30% แต่ถ้าจะให้ส่งผลดี 100% ก็จะต้องนำองศาตัวอาคาร และถอดแบบแปลนพื้นที่ทั้งหมดนำมาคำนวณอย่างละเอียด เพื่อปรับองศาการไหลเข้าของพลังงาน เพื่อสร้างวงจรพลังงาน ทั้งองค์รวมของตัวบ้าน และสร้างวงจรพลังงาน ภายในห้องนอนทุกๆห้องที่ส่งผลต่อดวงชะตามากที่สุดครับ รูปที่ 26 ปรับองศาการไหลเข้าของพลังงาน ด้วยหน้าต่างบานผลัก หรือทำฉากเปลี่ยนองศาที่หน้าต่าง และต้องเปิดตามองศาที่ได้คำนวณเอาไว้ เพื่อนำพาพลังงานที่ดีเข้าสู่ตัวอาคาร การปรับพลังงานฮวงจุ้ย ถ้าท่านเข้าใจในหลักของพลังงาน และธาตุต่างๆ ที่สามารถนำมาสร้างวงจรพลังงานได้ ท่านก็สามารถเปลี่ยนพลังงานร้ายให้กลายเป็นดีได้ ในบ้านทุกๆหลัง โดยไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบดวงชะตา หาคู่ธาตุหรือหาฤกษ์ยามกระตุ้นโชค กระตุ้นพลังงานใดๆ เพียงแค่ขั้นฝึกฝน ทดลอง ปรับเปลี่ยน สังเกต บันทึกด้วยตัวของท่านเอง เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถปรับฮวงจุ้ยบ้านของท่านให้ดีขึ้นได้ด้วยตัวของท่านเองครับ